กดไลค์ลิงก์ที่ปักหมุดนะคะรอบนี้135 บาท EP ที่20นะคะ กดลิงก์ได้เลยตอนนี้แอดมินกำลังไล่ตอบ
กดตอนนี้ก็ได้เข้ากลุ่มตอนนี้เลย
ใช่ค่ะ
มันต้องนับช่องไหมเนี่ยแม่1 2 3 4 5 6 7 8 10 11 12 13 14 15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นี่เนาะ ขอลอง
น้องแฝดไม่ได้มารอบนี้พี่แอนไม่ได้ไปอรดีแบนเหรอวันนี้หยุด อรดีแบนหยุด2 มื้อมีงานอีกที25
ที่รัก เดินไปจับไว้ให้หน่อยพ่อล็อกอันนี้อันเดียว
ตอบคำถามซอยกันเนี่ยเด้อ มือมี2เวทีจ้า เราต้องใช่คือจริงๆอ่ะ มันก็มีที่ปรึกษาแหละแอนก็มีที่ปรึกษาแหละแอนจะบอกเนาะแต่ว่าคือต่อให้เรามีเขาเรียกว่าอะไรมีที่ปรึกษาหรือว่าเราหาทางแก้ปัญหาตรงนี้แล้วอ่ะถ้าเกิดมันไม่ถ้าเราไม่ช่วยตัวเองอ่ะเอาง่ายๆเลย ถ้าเราไม่ช่วยตัวเองอ่ะก็คือ
มันเริ่มต้นจากตัวเรา
ใช่ค่ะมันก็ไม่ได้อยู่ดีแล้วอีกอย่างคือตอนที่แอนนั่นน่ะคือโตแอนสิแตกแล้วแอนใส่ชุดไม่สวยแล้วนะ เขาก็ด่ามาเขาก็ด่าไปเนาะ
เปลี่ยนไซส์เสื้อผ้า
ใช่ เปลี่ยนไซส์เลยจริงๆ พี่บอยใส่กางเกงแอนได้อะตอนนั้นอะ
ทีนี้เสร็จแล้วครับ
ทีนี้ก็เลยแบบคือมันก็ต้องตั้งมั่นเนาะมันกับมีแรงบันดาลใจ ก็อยากใส่เสื้อผ้างามๆแล้ว ก็อยากทำให้ตัวเองดูดีเพราะว่าเวลาอ้วนเนี่ยอวบขึ้นเนี่ยคือเหมือนต่อให้แต่งหน้า ต่อให้ช่างแต่งหน้าแต่งสวยขนาดไหนมันก็ไม่สวยไงทุกคน เข้าใจไหม มันคือช่างเขาอาบน้ำแล้วก็ถูขี้ไคลนี่แหมมันว่าสุดเนี่ย มันสวยอยู่แต่ว่า มันไม่ได้
เสร็จแล้วครับตัวเองมานั่งเลยก็ได้ เขาเป็นกำลังใจเจ้าของตลอดเลยเด้
ไม่แล้วทีนี้ก็เลยแบบ
เป็นคนที่แบบพยายามไม่อยากให้เธอรู้สึกกังวลเรื่อง
ใช่ใช่
น้ำหนักสรีระ
พี่บอยไม่เคยพูดแบบ
ใคร
พี่บอยไม่เคยบูลลี่คนหมายถึงว่าไม่ใช่เฉพาะแอนหรอก ต่อให้จะเป็นใคร ก็ไม่เคยแบบจะไปพูดว่าเฮ้ยทำไมอ้วนขึ้นทำไมผอมลงทำไม อะไรอย่างเงี้ย
คนมาว่าให้เมี่ยงสิกะไปฟาดฟันกับเขาเทตลอด
แมน แล้วเราก็แบบคือเราสิคุยกับแอนตลอดแล้วว่าไม่เห็นอ้วนเลยตัวเองไม่เห็นอ้วนกินเลยกินไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
ไม่ใช่หรอกคือ มันอยู่ในช่วงที่เราทำงานอยู่ไหมก็ไม่อยากให้แฟนขาดความมั่นใจบ่อยากให้แฟนเฟลหรือ
อืม อืม
ท้อ
ก็วัน
ไม่มีกำลังใจในการทำงานสินะเราก็รู้อยู่แหละว่ามันเป็นอย่างแบบเหมือนคือก็เปลี่ยนไซส์เสื้อผ้าเนาะ แต่ว่าเท่ากับต้องให้กำลังใจกันไหมเพราะมันยังต้องทำงาน
อืม แล้วทีนี้มันก็มี นี่เนาะ มีดราม่าใช่ไหมตอนนั้นน่ะเชื่อไหมว่าจะเล่าให้ฟังก็คือดราม่าผ่านไป20,000แล้วดิ2-3 หมื่นแล้วแต่คิดว่าตัวเองจะเข้มแข็งไงแต่คือสุดท้ายอ่ะ มันก็โกหกใจตัวเองไม่ได้อยู่ดีแต่มาหายได้ปะนี่
ก็ยอม
หาย
เราก็ยอมรับความจริงนั่นแหละ
อืม ใช่คือมันทำอะไรไม่ได้เราก็
มันใช้เวลาเนาะ
รู้สึกไม่ดีแต่เราก็ทำยังไงได้อะ มันอยู่ที่เราเลยคือเรามาสังเกตตัวเองก่อนว่าเรากินยังไงเรามีพฤติกรรมการกินยังไงก่อน คือหนึ่งเฮาเป็นคนกินเด็ก
เราทำงานกลางคืน
กินวันเดียวกินมื้อเดียวก็จริงแต่ว่ามื้อหนักมาก
คือมันเหนื่อยกับการขึ้นเวทีเที่ยงคืนถึงตีสอง
อืม อืม
พอเวลาลงเวทีมันก็จะเป็นเวลากลางคืนใช่ไหมฮะ
อืม
ตีสามตีสี่แม่ก่อนจะนอน
กว่าจะได้กินข้าว
ถ้าไม่มีอะไรลงท้องมันก็จะรู้สึกว่ามันนอนไม่หลับหรือมันเหนื่อย
อืม
เฮ็ดงานกลางคืนน่ะ มันก็สิยากเติบอยู่ แล้วก็ที่นี่ก็กินกันมานี่ก็ชวนกันกินก็กินผมก็กินอยู่แล้วเนาะแต่ว่าไม่ยิ่งกับผู้ชายบ่คือกันโดยผมก็เป็นคนเหงื่อเยอะด้วยกับผ้าเมียกิน
เดี๋ยวนี้ กดซื้อตั๋วไม่ขึ้นธนาคารเหมือนเดิม
กดพิมพ์เข้าไปเลยครับกดลิงก์แล้วทีนี้ก็พิมพ์เข้าไปเหมือนเดิม
กดลิงก์แล้วก็พิมพ์เข้าไปก็ได้ค่ะว่าซื้อบัตรหน่อยเดี๋ยวแอดมินเขาจะส่งให้ส่งหมายเลขบัญชีให้ค่ะ
135 บาท
เนี่ยตั๋วเด้อเขากุมก็คือเขาอีหลี
ถ้า 5,200 คนมาสนับสนุนนี่นะเข้ากลุ่มทุกคนนี่คือรอบนี้ พอใจบักคักเลยเพราะมันเป็นรอบสุดท้ายของฤดูกาลแล้วมันจะปิดวงแล้วนะครับทุกคนสนับสนุนกันมานี่อย่าทิ้งกันนะเราต้องมาต่อมันจะถึงเส้นชัยแล้วนะครับก็คือเหลืออีก EP ที่ EP นี้ก็คือ EP 20 EP 21 เดือนพฤษภาแล้วก็ EP